มีอะไรให้แนะนำไหมครับ อืม
เขาเป็นดอกกล้วยไม้
อ๋อเป็นอ๋อเป็นกล้วยไม้ใช่ไหมครับ
ใช่ ออคิด
ออคิด ออคิด
อ๋อ สวยไหมคะ
สวยครับ
หลายพันเลยนะคะ
ครับผม
พันสีม่วง
มันคือแวนด้า
สีเหลือง
สีเหลือง
สีม่วง
สีม่วงครับ <laughs> สีแดงนะครับ
สีแดง
สีแดงพันธุ์สีแดงนะครับ
ปลูกให้ด้วย
ครับ
เหมือนอเมซอนเลยเนาะเหมือนป่าอเมซอน
คุณจิรชยาบอกว่าเป็นอเมซอนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูอเมซอนกัน เอามันเข้าไปด้วยครับ คุณจิรชยาเจอผีเสื้อ มันจะเข้าหรือมันจะออก เอาให้มันเข้าไป ช่างเขาเถอะแม่
ถ้าเอาเข้าไปแล้วมันจะออกมา
ตอนนี้เราอยู่ที่ Butterfly Farm นะครับ ของ เชียงใหม่ครับ อ้าว ดูผีเสื้อกินอาหาร อันนี้คืออาหารผีเสื้อนะครับ ถ้าใครจะเลี้ยงนะครับ
ถ้าเอาอะไรให้มันกินกล้วย
กล้วยกับอะไรแม่ เจลลี่ใช่ไหม
เหมือนเจลลี่ กินเยอะเลย ไปแล้ว เผื่อมันเกาะช้า
ไม่เป็นไรครับ ผีเสื้อนะครับ ฟาร์มผีเสื้อนะครับ มีปลาคราฟด้วยนะครับ ครับเดี๋ยวค่อยมากันสำรวจไปเรื่อยๆครับ ว้าวคนละสวนกับตะกี้เนาะ คนละที่กัน
ใช่ ไปห้องน้ำกันนะคะ
ครับไปดูห้องน้ำกันนะครับ ห้องน้ำก็สวยนะครับสมเป็นเมืองท่องเที่ยวครับ
ผู้ชายผู้หญิง
ครับ รู้สึกว่าสวนนี้จะดอกสวยกว่าสวนนั้นเนาะรู้สึกดอกโตกว่า